Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้
สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ พบกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้เจอกันมาก่อนแล้วกับโปรเจกต์พิเศษก็คือโควิดแคสก็เช่นเคยนะครับ อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอกและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับผมแน่นอนนะครับ ก็เราสองคนก่อนหน้านี้ได้พบกับคุณผู้ฟังมาแล้วกับโปรเจกต์พิเศษโควิดแคสนะครับ ในโปรเจกต์ใหม่นี้เนี่ยเราก็จะยังคงพูดคุยกับโรคภัยไข้เจ็บเหมือนเดิม แต่จะไม่ใช่แค่โควิดแล้วนะฮะ เราจะพูดคุยกันอีกหลากหลายมิติ แล้วก็หลากหลายโรคมากขึ้นนะครับ โดยในเทปนี้เนี่ยเราจะอ้างอิงโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ โดยในเทปนี้เนี่ยขอยกตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวจากค่ายหนัง จี ดี เอช นะครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยนะผมขอเข้าไปที่ตัวโรคเลยก็แล้วกันนะ นางเอกเนี่ยที่ชื่อคุณนุ้ยเขามาเที่ยวญี่ปุ่น แล้วปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็นอนตากน้ำแข็งตากหิมะเป็นเวลานานหลายชั่วโมง ปรากฏว่าความจำเสื่อมฮะโดยความจำเสื่อมในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ความจำเสื่อมธรรมดา เป็นความจำเสื่อมที่ในหนังนะฮะเขาบอกว่าเป็นโรคที่ชื่อว่า ที จี เอ หรือว่า Transient Global Amnesia
อืม
นะโดยอาการของนางเอกก็เป็นแบบนี้ อาการของเขาก็คือไอ้ความทรงจำระยะยาว อย่างเช่น ชื่ออะไร ปั่นจักรยานได้ไหม อ่า พ่อแม่ชื่ออะไร ทุกอย่างจำได้หมด
ครับ
นะ แต่ความจำระยะสั้นเนี่ยเขาจะจำไม่ได้ซึ่งในหนังเนี่ยเขาอ้างอิงว่านางเอกเนี่ยจำไม่ได้ช่วงเวลา
อืม
สี่ ปีย้อนหลัง
อืม
ในหนังเกิดปี สองพันสิบหก นางเอกเนี่ยจะจำเรื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ลงมาไม่ได้เลย แต่ สองพันสิบสอง ขึ้นไปนางเอกจำได้ ดังนั้นเนี่ยในเนื้อเรื่องนางเอกเขาก็จะจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ ฉันมาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ยังไง แล้วคนที่อยู่ข้างๆฉันคนนี้คือใคร
อืม
ความจำ สี่ ปีล่าสุดจะจำไม่ได้
อืม
นะ ดังนั้นเนี่ยไอ้พระเอกเจ้ากรรมของเราที่ชื่อว่าเด่นชัยเนี่ย จริงๆแล้วเขาแอบหลงรักนางเอกนะ เขาก็สวมรอย สวมรอยว่าเป็นแฟนนางเอกว่ามาเที่ยวด้วยกัน และประเด็นของโรคนี้เนี่ยมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าพูดถึง คือคุณหมอในเรื่องเขาบอกว่าโรคเนี้ยไม่ต้องรักษาอะไรเลยนะ ปล่อยเอาไว้
ครับ
นะฮะ แล้วพอผ่านหนึ่งวันเนี่ย วันที่เกิดเรื่องเนี่ยที่นางเอกจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เมื่อหลับไปแล้วตื่นขึ้นมา เหมือนสมองจะรีเซ็ต อยู่ๆนางเอกก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าไอ้วันเนี้ยวันที่มีปัญหาเนี่ยเขาจะจำไม่ได้แปลว่าในเนื้อเรื่องเขาจะจำไม่ได้ว่าเขาไปเที่ยวกับพระเอกมา
อืม อืม ครับ
ก่อนอื่นถามคำถามแรกเลย มีจริงไหมฮะ พี่หมอเล็ก ที จี เอ
อืม
Transient Global Amnesia
ครับ ชื่อโรค ที จี เอ เป็นชื่อย่อนะครับก็
ครับ
Transient Global Amnesia เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าแปลภาษาไทยก็คือเป็นความทรงจำ อ่า โดยรวมๆอะนะครับจริงๆก็เป็นความทรงจำระยะสั้นเสียนั่นแหละนะครับ
ครับ
อ่า ถ้าตัวโรคจริงๆนะครับในคนไข้ <coughs> ซึ่งจะเจอได้น้อยมากนะครับ อ่า ประมาณกันว่า สี่ ในอาจจะ ห้า สี่ ห้า คนในแสนคน
สี่ห้า
ที่อาจจะวนน้อยมากนะครับที่จะพบนะ โดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เจอคนไข้นะครับ แต่ก็เคยไปคุยกับอาจารย์ผมที่รามาธิบดีนะครับ อ่า ชื่อท่าน ท่านอาจารย์สุ สุพจน์นะฮะ อาจารย์ท่านเคยอธิบายนะครับเรื่องคนไข้ แล้วผมก็เคยดูวิดีโอ คนไข้จริงๆในโรคเนี้ยนะครับ จะต้องเป็นลักษณะความทรงจำระยะสั้นเสีย อ่า แต่ว่าความทรงจำย้อนกลับไปอาจจะแค่ไม่กี่วันหรืออาจจะหลักสัปดาห์อาจจะเสียได้บ้างนะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเป็นปีๆเลยหายากมากนะครับแต่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ
อืมแต่คือ คือในความเป็นจริงส่วนใหญ่
ครับ
ระยะสั้นจะเป็น
บุสั้นจริงๆ
สั้นจริงๆ
ใช่ยัง
ตีสักประมาณหนึ่งเดือนไม่เกินหนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อาจจะหลักหลักอาทิตย์หรืออะไรนิดหน่อยเอง แต่ว่าเป็นปีจะหายาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่
ครับและและไอ้ที่บอกระยะสั้นที่บอกหายไปเนี่ย
อืม ครับ
มันหายแบบสมมติหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาจำอะไรไม่ได้เลยหรือว่าจำอะไรไม่ได้แค่บางส่วน
ครับ ครับ อืม จริงๆ ถ้าเราพบคนไข้นะครับก็คืออยู่ๆ
ครับ
ตื่นมาปุ๊บ ความทรงจำหายไปนะฮะ ความจำระยะสั้น หมายความว่าผมเข้ามาคุยอย่างถ้าคุณเอกเป็น ที จี เอ นะ ผมเข้ามาเป็นหมอมาคุย เนี่ย วันนี้เป็นไงบ้าง แล้วคุณเอกจะถามผม อ้าว ทำไมผมอยู่ที่นี่ ทำไมอยู่โรงพยาบาล
ครับ
ผมเป็นอะไร เนี่ย ผมก็อธิบายไปใช่ไหมฮะ อ่า คุณเอกฟังผมแล้ว มาเนี่ย มาอยู่โรงพยาบาลเพราะเป็นโรคนี้นะ แล้วผมก็ออกไป แล้วเข้ามาใหม่ ห้านาทีเข้ามาในห้องใหม่ พูดอะไรไปจำไม่ได้หรอก แล้วจำไม่ได้ว่าผมเคยมาคุยแล้วด้วยนะครับ
เอ๊ะมันคล้ายๆอัลไซเมอร์ป่ะฮะ
เออ แต่เป็นอัลไซเมอร์แบบที่เรียกว่าเป็นชั่วขณะนะครับ เป็นแค่ระยะสั้นเองนะครับ ก็คือ
อ๋อ
จำไม่ได้หรอกว่า ห้า นาทีที่แล้วมาคุยกับผมคุยเรื่องอะไร แล้วจำไม่ได้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็จะถามซ้ำๆนะ เออ ว่าผมอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทำไม ทำ ทำไมต้องอยู่ที่นี่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะตอบ
ครับ
ถ้าเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือเหมือนกับเทปก็จะกรอซ้ำวนซ้ำไปเรื่อยๆ นี่คือลักษณะคนไข้
อ๋อ
ที่ ที่จะพบเห็นโดยทั่วไปนะครับสำหรับโรคนี้ใช่ครับใช่
ที่เป็นทีจีเอ ครับ
แต่เขาจะจำตัวเขาเองก็คือความทรงจำระยะยาวที่ผ่านมารู้หมด
คือ
ก็คล้ายๆนางเอกแหละนะที่รู้หมดเลยว่าตัวเองชื่ออะไร
ครับ
แล้วก็อยู่ พ่อแม่ชื่ออะไรเนี่ยรู้หมดเลย แต่ว่าความทรงจำสั้นๆเนี่ยที่มาเจอกันเนี่ยที่ผมมาคุยเนี่ยห้านาทีเนี่ยจำไม่ได้
เอาแล้วที่ถ้าสมมุติคิดซะว่า
อืม ครับ
เมื่อวานสมมุตินะฮะเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาเขาจะจำเรื่องเมื่อวานได้ไหมฮะถ้าเกิดบอกว่าเป็นความทรงจำระยะสั้น
อืม ครับ อืม ใช่ คือโดยส่วนใหญ่ของคนไข้ ที จี เอ ก็จะจำ อาจจะย้อนกลับไป อาจจะจำไม่ได้ อาจจะหลักวันหรืออาทิตย์นะฮะ แต่ถ้าหลักย้อนกลับไปปีๆเลยเนี่ยหายาก แต่ว่าใช่ว่าจะไม่มีอย่างที่ผมบอก มีเคสหนึ่งน่า
ครับ
น่า น่าสนใจ ชื่อนาโอมิจาคอบส์นะครับจริงๆคนไข้รายนี้เนี่ยคล้ายๆกับนางเอกนะ
ครับ
คุณนุ้ยใน ในหนังเลยนะครับ
อา
คือลองคิดดูนะ คนไข้อายุ สามสิบแปด นะฮะ อยู่ๆมาวันหนึ่งตื่นขึ้นมาจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยอายุ สามสิบแปด แล้ว
อืม
แต่ว่าคิดว่าตัวเองอายุ สิบห้า ปี
อุ๊ย
คือใช่ครับ
สามสิบหก แต่คิดว่าตัวเองอายุ
อืม
สิบห้า
ใช่อืม
หายไปยี่สิบเอ็ด ปีเลยนะครับ
หายไปเลยใช่ครับ คือเขา
คืออยู่ ๆตื่นมา สมมุติผมตื่นมา
อืม
ผมคิดว่าผมเรียน ม. สี่ อยู่ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ครับ ก็คือประมาณนั้นเลย
เออ
คือเขาคิดว่าตัวเองอยู่ในยุค หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับนี่คือยุคสมัยตอนนั้นนะครับ
ครับ
ที่เขาคิดว่าตัวเองเป็นนะครับ อายุ สิบห้า ปี แล้วตื่นขึ้นมามองตัวเองในกระจก ตกใจว่าทำไมมีผมขาวขึ้นมีอะไร
ทำไมแก่จัง อะไรอย่างงี้ <chuckles>
ใช่แล้วห้องมันเปลี่ยนไปหมดเลย
อา
สิ่งที่เขาจำได้คือเมื่อ <coughs> ตอนที่เขาอายุ สิบห้า ปี เมื่อปี เก้าสอง แล้วเขาก็จำได้ เอ่อ นายกรัฐมนตรีเป็นใครยุคนั้นหมดเลยนะครับแต่ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ปัจจุบันใครเป็นประธานาธิบดีหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืมๆ อ๋อ แล้วผู้หญิงคนเนี้ย
เออ
ทำไมเขาถึงเป็นโรคนี้ครับ?
คือเขาเนี่ยไม่ทราบสาเหตุนะครับ แพทย์ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือประวัติย้อนหลังไปเขามีความเครียดอาจจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ
เออ
แต่เขาไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไร
อ๋อ ไม่ใช่แบบรถชนแล้วก็ได้รับกระทบกระเทือนอย่างหนัก ตื่นมาฉันจำอะไรไม่ได้ไม่ใช่
อืมไม่ใช่ครับ คือ ที จี เอ โรคเนี้ยไม่มีตัวกระตุ้นที่ชัดเจน แต่ว่าสมมติฐานคืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะที่พบนะครับ อาจจะอยู่ในที่หนาวมากๆนะครับ อย่างเช่นในนางเอกในหนังนะฮะ นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เขาคิดกันหรือจะมีความเครียดมากๆ
ครับ
จนทำให้ระบบอาจจะแปรปรวนนะฮะความทรงจำระยะสั้นเสีย
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ก็จะกลับสู่สภาพปกตินะครับ
อา เอา ผมขอเอาสรุปแบบนี้ก่อนนะทีละขั้นตอน
ครับ ครับ
ขั้นตอนแรกก็คือ
ครับ
โรคนี้มีจริง
ครับ
อาการก็เป็นเหมือนในหนังจริง ๆ
ครับ
นะ แต่ก็จะเพิ่มเติมไปด้วยที่ว่าคล้าย ๆ กับอัลไซเมอร์เข้าไปอีก อีกหนึ่งขยักหรือเปล่าครับ?
อืม คือถ้าจะต่างจากตัวเขาเรียกว่าเคสที่แบบเจอโดยทั่วไปก็คือนางเอกจะย้อนกลับไปเป็นปีๆเลยใช่ไหมคล้ายๆกับเคสคุณนาโอมิจาคอบคนนี้
ครับ ครับ
นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ย้อนกลับไปนานขนาดนั้นแหละนะครับ
ครับ
ก็อาจจะแค่วันสองวันหรือหลักอาทิตย์เองที่จะจำไม่ได้ที่ผ่านมา
เอ่อ ที่ ที่ผมต้องการจะบอกคือที่เมื่อกี้ที่พี่หมอเล็กบอกว่าถ้าเกิดเดินออกนอกห้องและเข้ามาอธิบายก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ใช่ ส่วนใหญ่จำไม่ได้หรอกว่ามาเจอหมอแล้วแล้วมาตอบคำถามหมอได้ตอบแล้ว
อ๋อ
แล้วจำไม่ได้ว่าหมอพูดอะไรเมื่อห้านาทีที่แล้ว
อ๋อ ก็แปล
แต่ว่า
ครับ
นะ สิบสอง ไม่ถึงสิบชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง ก็จะกลับสู่สภาพปกติไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ไม่ต้องรักษา
อืม ก็แปลว่าในหนังเป็นเรื่องจริง
ครับ
แต่ว่าใน ข ในโรคทีจีเอ
ครับ
จริง ๆ เนี่ย จะบวกอาการที่คล้าย ๆ กับอัลไซเมอร์เข้าไปอีกด้วย
อืม ย้อนกลับไป
ก็คืออาจจะลืมระยะสั้นในระหว่างที่เจอกัน
ครับ
นะครับ อันนี้ อันนี้ขยักนี้ก่อน ขยัก สอง เรื่องการหาย ในหนังบอกว่า หลับตื่นหนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตื่นมาแล้วก็อยู่
อืม
ๆ ก็หาย หายไปเลย โรคดังกล่าว
ครับ
แล้วก็จะลืมความทรงจำวันที่เป็นโรคนั้น ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ย
อืม
อันเนี้ยในความเป็นจริงคือที่บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวมันก็หายเองมันจะเป็นยังไงมันถึงจะหายฮะ
ใช่ อยู่ ๆ ก็นอนสักพักหนึ่งนะครับ สิบ ชั่วโมง ก็คือ admit แค่คืนเดียวแหละ เอาง่าย ๆ ก็จะกลับสู่สภาพปกติโดยที่หมอไม่ต้องให้ยาอะไรเลย วิตามินก็ไม่ต้องให้ เดี๋ยวก็หายเอง
ก็คือเหมือนหนัง
เหมือนหนังใช่เหมือนหนัง
ถูกไหมหลับไปแล้วก็เหมือน
ตื่นขึ้นมา <chuckles>
เหมือนเหมือนคอมแฮงก์กดรีเซ็ตทีหนึ่ง
เออ reset มันก็กลับมาสู่สภาพเดิม
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วไอ้วันนั้นน่ะจะลืมด้วยจริงไหมฮะ
อืม คือมันก็ขึ้นอยู่กับคนไข้อีกนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะกลับสู่สภาพเกือบปกติเลยนะครับ
ครับ
จำได้เกือบหมดแหละนะครับ
เออ
ย้อนกลับไปนะครับ แต่ช่วงที่เป็นอะเขาจะจำไม่ได้จริง
อ๋อ อ๋อก็เป็นเท่ากับว่าโอ้โหในหนังเรื่องแฟนเดย์ก็เอาของจริงมา
ๆ ใช่ครับ
มาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
อย่างโรคเนี้ยเคยมีประวัติคนไทยเป็นไหมฮะ
อืม คือมี มีคนไทยเป็น เพราะว่าผมที่ไปคุยกับท่านอาจารย์ที่รามาธิบดีนะครับ อาจารย์เก่าผม อาจารย์สุพจน์ก็เคยให้ดูวิดีโอคนไข้ ก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละที่ผมเล่าให้ฟัง เหมือนกรอเทปแหละ อาจารย์ท่านเข้ามาคุยกับคนไข้ใหม่ คนไข้ก็จะ
นี่คือคนไทยเลยใช่ไหมฮะที่ยกตัวอย่างอ๋อเหรอฮะ
โอเคคนไทยใช่ใช่ครับ แต่ก็หายเป็นปกตินะครับ ก็อย่างที่ตามเคสทั่วไปแหละ ก็คือเป็นแค่วันนั้นวันเดียว <chuckles>
เออ
ครับ <chuckles>
ก็ตามชื่อนะแบบแฟนกันแค่วันเดียวนี่ก็เป็นโรคนี้แค่วันเดียวจริงๆ
ครับ ครับ
คือมันพอจะมีพวกสมมุติฐานไหมฮะว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับช็อตสมองมันช็อตหรือว่าเกี่ยวกับสารเคมีหรือเกี่ยวกับอะไรกันแน่ฮะพอจะมี
อืม อืม
ข้อสันนิษฐานบ้างไหมฮะ
มีข้อสันนิษฐานนะครับ ก็คือเป็นไปได้ว่าการไหลเวียนนะครับ อ่า ที่จะไหลเวียน คือจะมีสมองส่วนหนึ่งที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเหมือนฮิปโป ก็คือ ฮิปโปแคมปัส เป็นส่วนที่คุมการ อ่า ความทรงจำระยะสั้นนะฮะ ตัวนี้แหละมันจะเหมือนกับไหลเวียนอาจจะช้าลงเนื่องจากความหนาวหรืออะไรก็ตาม
อื
ทำให้การไหลเวียนมันผิดปกติ
ม
นี่คือสมมติฐานนะครับ เลยทำให้ความทรงจำระยะสั้นเสีย โดยที่ความทรงจำรวมๆที่เป็นระยะยาวไม่ได้เสียนะครับ เพราะมันอยู่ส่วนอื่นไม่เกี่ยวส่วนนี้
อืม อืมอื
นะครับ
ม
อืม
อ๋อก็แสดงว่ามันก็อาจจะมีคำตอบแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ
อัตราเท่าไหร่นะฮะหนึ่งแสนคนจะเป็นสี่ถึงห้าคน
สี่ห้าคนเอง ใช่ครับ น้อยมากๆนะครับ อืม
อืม
จริงๆที่มีเคสหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ แต่ไม่ใช่ ที จี เอ นะครับ แต่เป็นเคสที่อยู่ในตำราแพทย์เลยนะครับ ชื่อย่อคนไข้ เอช เอ็ม นะครับ นะ
H
เอชเอ็มอืม
H hat แล้วก็ M male ผู้ชายครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นชื่อย่อของคนไข้ครับ คนไข้รายเนี่ย เอ่อ ยุคนานมากแล้วนะครับ ส- สมัยน่าจะ หนึ่งเก้าห้า กว่าๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคนไข้คนนี้เป็นโรคลมชักมากๆ แล้วยุคสมัยนั้นยาคงไม่ดีเท่าปัจจุบัน หมอยุคนั้นก็เลยผ่าตัด แล้วเขาผ่าตัดเอาสมองส่วนเนี้ยที่เข้าใจว่าเป็นตัวกระตุ้น
ไอ้ฮิปโปเนี่ยนะฮะ <laughs>
ฮิปโปตัวนี้แหละนะครับพาออกไปเกิดอะไรขึ้นแล้วมั้ย คนไข้ เออ มีข้อดีคือหายจากลมชักเรื้อรังหายเลย
ไม่ชักเลย
ไม่ชักอีกเลย แต่ที่แย่ก็คือคนไข้อ่ะความทรงจำระยะสั้นอ่ะเสียไปถาวรเลยนะครับ
คนคนนี้เขาหายไป
ใช่ครับ อืม
กี่ปีฮะ
คือหลังผ่าตัดไปคนไข้มีชีวิตปกตินะครับ แต่ว่าความทรงจำระยะสั้นเสีย ลองคิดดูเกิดอะไรขึ้นฮะ เขาเนี่ยก็จะยึดติดอยู่แค่ยุคสมัยนั้นเลย คือสมมุติว่าผมจำปีไม่ได้น่าจะ หนึ่งเก้า ห้าสาม นะฮะที่เขาผ่าตัดเขาจะจำตัวเองได้ณปีนั้นหนึ่งเก้าห้าสาม แต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยไม่มีทางจำได้เลยนะครับเพราะว่าความทรงจำคือถ้าความจำระยะสั้นเสียนั่นหมายถึงว่าประมวลความความคิดความจำอ่ะมันจะเก็บเข้าไปไม่ได้อ่ะ memory มันเสีย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาจะยึดอยู่แค่ปี ห้าสาม คือก่อนนั้นเนี่ยเหมือนปกติเขาจำตัวเองได้หมด อายุ ยี่สิบ กว่าๆยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ช่วงนั้นอ่ะแต่หลังจากนั้นอ่ะอายุ
อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจำจำเองตัวเองไม่ได้
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาอยู่ที่เดิมตลอด
เหมือนผ่าปี ห้าสาม
ใช่
ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีปีเจ็ด
ครับ
กว่า ปี แปด กว่า
ครับ
ตื่นมาก็ยังรู้สึกว่านี่คือปี หนึ่งเก้าห้าสาม
ใช่ครับ คนไข้เพิ่งเสียชีวิตปี สองพันแปด หรือ สองพันเก้า นี่เองนะครับไม่นานมานี้เองแต่คนไข้รายนี้นี่
โอ้
คือถามว่าเขาทรมานไหม ตัวเขาเองเขาคงไม่ทรมานหรอก เพราะเขาจำไม่ได้
ครับ
แต่ว่า เอ่อ เขาจะยึดว่าตัวเองอายุ ยี่สิบ กว่าๆมาตลอดเลยจนกระทั่งเขาเสียชีวิตนะครับเป็นอย่างนี้
อ๋อ ทั้งๆที่จริง ๆ ก็แก่หง่อมแล้วเนาะ แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอืม
อ๋ออย่างเงี้ย เคสเนี้ยนะครับที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เขามีปัญหาเรื่องแบบสภาพจิตใจบ้างหรือเปล่าครับ อย่างเช่น สมมุตินะ
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยมีคนมาบอกเขาว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ หนึ่งเก้าห้าสาม นะ เธออะแก่แล้วนะ นี่คือยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สมมุตินะครับ
อืม
เคยแบบมี มี มีการแบบพูดคุยหรือว่าสภาพจิตใจเขา
สภาพจิตใจเขาใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คือเท่าที่ผมอ่านดูคือคนไข้มีชีวิตได้ปกติเลย ไม่ได้มีซึมเศร้าไม่ได้มีอะไรนะแล้วเสียชีวิตแบบคนแก่ปกติ
อืม ก็แฮปปี
เพียงแต่ว่าตัวเขาเองคิดว่าตัวเองอายุ ยี่สิบ กว่าๆมาตลอดเลย
เออ เออ คล้าย ๆ หนังเรื่อง Fifty First Dates
เออ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
Drew Barrymore เนาะ
ครับ
เออ อันนี้คล้าย
เลยแต่ว่าคนไข้รายนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ชนิดบุคคลท่านหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์ได้รู้ว่าความทรงจำระยะสั้นอ่ะมันอยู่ที่ตรงไหนในสมองเกิดจากอะไรนะครับ
ๆกัน
กลไกตรงนี้ทราบมาจากคนไข้รายนี้เลย
อืม เออ นะ เพราะว่าถ้าฟังเคสที่พี่หมอเล่าเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็คล้าย ๆ ที จี เอ
ครับ
แต่มันเหมือนเป็น ที จี เอ ถาวร
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ นะ
ครับ
โอเค ก็จริง ๆ ก็ค่อนข้างกระจ่างนะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็น
อืม
เป็นเรื่องที่สำหรับผมนะ เป็นเรื่องน่ายินดีตรงที่ว่าบรรดาพวกคนทำหนังทำละครเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเอาความจริง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม <chuckles>
อันนี้ความจริงก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี
ถูกต้องครับ
ปรับนิดหน่อย คือมันก็เข้าใจได้แหละ มันก็ต้องมีปรับบ้างเพื่ออรรถรส
ครับ
เอาล่ะเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเทปนี้
ครับ ครับ ครับ
นะ ยังไงเดี๋ยวในเทปหน้าเนี่ย ถ้ามีโรคไหนที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกันแล้วกันนะครับ
ดีครับสนุกดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้